สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะเอมี่ค่ะ
บอนนี่ค่ะ
ค่ะวันนี้สาวๆนอกจากมาร่วมงานแล้วมีโชว์พิเศษด้วย
ใช
ใช่่
ค่ะ ก็มีใช่โชว์ร้องเพลงคู่กับแบบสาวๆ
โชว์ร้องเพลง
จี แอล ค่ายอื่นๆค่ะ ใช่
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โหดีค่ะ น่ารักมากทุกคนน่ารักมากใช่
ดีค่ะทุกคนน่ารักมากสวยกันทุกคนเลย
ใช่เป็นแบบงานที่ทำให้เรามีโอกาสได้คุยกับคนอื่นเนาะใช่ค่ะ
ใช่คนอื่น
แล้วยังไงคะกับวันนี้มีมีร่วมงานบ้างคะ
วันนี้ก็มา
ๆก็มาให้กำลังใจ
รอเชียร์ใช่ว่า
มาให้กำลังใจ
ใครจะได้รางวัลบ้าง
ใช่ มาให้กำลังใจทุกๆคนเลย ทั้งศิลปินนักแสดงทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ
เราสองคนนะคะช่วงนี้สำหรับงานคู่เดินส่งเดินสายแฟนมีตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ช่วงนี้แฟนมีตทุกเดือน
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะไปแฟนมีตฮ่องกง
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็มีแฟนเดย์เวียดนามใช่ที่ประกาศมาแล้วค่ะ
แฟนเดย์เวียดนามค่ะ
ความพิเศษพิเศษล่ะคะแต่ละที่
อ่า
แค่เราอยู่ด้วยกันก็พิเศษอยู่แล้ว
อ่าใช่เพราะว่ามันเป็นแบบคือมันเป็นเหมือนครั้งแรกของแบบทุกประเทศที่เราไปเนาะหมายถึงว่าตอนนี้มันยังเป็นแบบเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยมันก็เลยจะเป็นความพิเศษที่เราจะได้ไปเจอแบบแฟนๆที่เราไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ครั้งแรกเลย
ใช่ แฟ นแต่ละประเทศ ครั้งแรกของพวกเรา แล้วก็ของทุกคนด้วย
แต่แต่ละประเทศเราเห็นมีโชว์ special อะไรไหมคะ
อุ้ย
หรือว่าผสมผสานยังไงอุ่น
ยังไงคะวันนี้
เรามีการแต่งตัวที่ special
อ่าใช
อ่าเราแบบว่า
่
มีธีมที่เลือกไว้สำหรับแต่ละประเทศ
อ่าใช่แล้วก็แบบเขาก็จะมีกิจกรรมของแต่ละประเทศเนาะเช่นแบบประเทศไหนที่แบบเอ้ยอาหารเขาโดดเด่นเขาก็จะมีเล่นเกมเอาอาหารของประเทศนั้นๆมาให้เราชิมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นไงบ้างคะได้ไปชิมอาหารแต่ละประเทศ
ใช่ค่ะประเทศ
ก็น้ำหนักขึ้นเลยล่ะ
<laughs> ใช่ค่ะรู้สึกว่าช่วงนี้น้ำหนักขึ้นเลยนะคะเพราะว่ากินเยอะมากเวลาไปแฟนมีตคือกินเยอะมาก
ไม่จริงพี่มี่คือผอมลงมากตอนนี้
โน ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
สองคนใครกินเก่งกว่ากันคะ
หนูอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> ใช่
พี่มี่จะชวนนะ แต่ว่าให้หนูกินเยอะ กินสิเนี่ยหยิบมาให้เนี่ย แต่ว่าหนูกินคนเดียวพี่มี่กินสองคำ
คือหนูชอบกินหนูหนูชอบกินหลายอย่างแต่กินอย่างละแบบนิดหน่อยใช่คืออยากกินแบบ
คำแต่ละคำ
category แบบเยอะ
แล้วหนูก็เป็นคนเก็บแล้วหนูก็เป็นคนอ้วน นี่แหละองค์ประกอบ
ๆไม่เขาเขาไปออกกองนะคะฟุตซับบึมเลยนะคะเนี่ย
บอกแฟนค่ะว่า เอ้ย ขออาหาร healthy ขออาหาร
เออ
healthy นะ แบบจะจะลองลดความอ้วนแล้ว
เออ อืม
ส่งมาสปาเกตตี้คาโบนาร่า
อ่าแซลมอน
mac and cheese แซลมอนดอง
อืมเป็นไงของโปรดเลย
ของโปรด
ของโปรดเลยล่ะอืมใช่ค่ะ
ขนม
ค่ะอุ๊ยเทศกาล
อ่าแล้วอะไรหรอ
line up ของอะไรคะ
ยังเอวหรือเปล่า
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
ใกล้ใกล้อยู่ค่ะ
<laughs>
ไม่ใกล้ไม่ไกล
ใช่ใช่
แฟนๆอาจจะลุ้นลุ้นนะคะอาจจะลุ้นลุ้น
หนูว่าอาจจะไม่ได้ใกล้มากนะอ่ะไง
ไม่ใกล้ไม่ไกลนะสำหรับเราสำหรับหนู
ไม่อืมอืมอาจจะแบบอืม
เหมือนจริงๆอะทุกปีเขาจะประมาณเดือนหน้านะปีนี้อาจจะแบบขยับขยับอะไรไม่รู้
ใช่ประมาณนี้อยู่แล้ว
เดือน
แต่ว่า
ไม่ใกล้ไม่ไกล
นี้เดือนเก้าอืมอาจจะ
เดือนหน้าเดือนนู้น
อาจจะไม่ได้ใกล้มากนะคะ
ไม่ใกล้ไม่ไกลไง
อ่าไม่ไกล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 
แต่ลุ้นได้ไหมได้ลุ้นใช่ไหมได้ลุ้นใช่ไหมคู่เรา
ลุ้นอะไรเอ่ย
ก็เดี๋ยวรอลุ้นเลยแต่ละคู่เนี่ยโอ้โหเห็นแล้วใช่แต่ละคน
รอลุ้นแต่ละคู่เลยแต่ละคนเนาะ
ได้เจอแน่ได้เจอ
แต่ละคนนี่แบบว่าอุ๊ย
ก็ได้ไปร่วมงาน
ใช่ไปร่วมงานแน่นอนปีนี้ไปร่วมงานแน่น่อนค่ะใช
ไปร่วมงานใช
ถ้าสมมติว่ามีโอกาสเอาบทบาทบทบาทที่เรา
่
อืม
วันนี้อยากเล่นอะไรคะ
อยากเป็นแบบ เท่ๆ
อ้า
อยากเป็นสาวเท่
เอ้าเรื่องที่แล้วไม่เท่เลยเหรอคะ
เรื่องที่เราเป็นบ็อกแบ็กไงเป็นแบบเด็กน้อยวัยยี่สิบ
อ่าอืม
ใช่เรื่องนี้อยากแบบเป็นสาวคูลๆ
ครูครู
ใช่แบบว่า
อืม
แอบชอบพี่สาวคนสวย
อ่าเรื่องที่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะ
เอองั้น งั้นพี่สาวคนสวยมาชอบเรา
<laughs> อ่าก็ไม่แน
มาเตาะเราอืม
่ ก็ไม่แน
แต่เราเป็นคนคูล
่ อ๋อใช่ อ
ก็ถูกืเตาะ
ม
ใช
อันนี้ชีวิตจริงห่รืออะไร
อันนี้คือพล็อตที่อยากเล่นอ่า
<laughs> อ่า
อยากให้เกิดขึ้นจริงเพราะที่อยากเล่น
<laughs> ของหนู
อืม อยากยังไงเอ่ย
เอิ่มคือเรื่องที่
สไตล์สไตล์อะ
คือเรื่องที่แล้วมันจะเย็นชาไปหน่อยอันเรื่องนี้อาจจะแบบเออสดใสขึ้นได้นะอะไรอย่างงี้เป็น feel แบบ
แซ่บไหม
ไม่เศร้ามากไม่เศร้ามากแซบไหมก็
สาวแซ่บ
แซบบ้างอะไรอย่างงี้แซบตามสไตล์
อะไรนะอยากเห็น
คือแซบทุกวันอยู่แล้ว
อ่า
ได้เห็นแน่นอน
อืม
อยากให้คนอื่นได้เห็น
ได้เห็นอะไร
<laughs> ได้เห็นแน่นอนเพราะว่าแซบทุกวัน
อ่าอย่างวันนี้
อย่างวันนี้ก็
หันหลังค่ะ
อืมแอบแซบ เอ้ย
อ่าไปไปนี่
<laughs> แอบแซบ
แอบแบบอุ้ยดูเรียบร้อยนะแต่หันหลังจะเป็นอีกลุคหนึ่ง
อืม
หันหลังเหมือนผู้ที่จะเหมือนเหมือนเอมี่
<laughs> หน้าไหว้หลังหลอกอืม
ไม่ได้สอนลูกใช่ไหมให้เปิดกระโปรง
ตลอดค่ะไม่แหวกหน้าก็แหวกหลังเลือกเอาสองอ่ย่าง
ใช ตามสไตล์ของเรา
ตามสไตล์
เราเสรีไงคะเราใส่อะไรที่เราชอบใช่แหวกเสรีแหวกหน้าแหวกหลังอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แหวกเสรี แหวกเสรี ค่ะแล้วแต่เลย
อืม
ก็ปล่อยให้เขาเป็นตัวเองหนูหนูก็จะผลพลอยได้ไปด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่า
อ่ะอย่างอย่างอย่างแบบว่าพอ น้องเอมี่เราชอบเปิดกระโปรง
ค่ะ
เรา
อ่า
กางเกงในกางเกงในอะไรหมดเรามีแบบว่าคุยกับคุยกับเขาบ้างไหมเอมี่จ๊ะ
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่กางเกงในค่ะเป็น feel bodysuit
ปีซับเป็นซับในนะแต่น้องสูงขึ้น
อ๋อ
ใช่ใช่สูงขึ้น
ก็เลยมันก็เลยลังนิดนึง
กระโปรงมันก็เลยแบบ
ใช่
คือกระโปรงมันยาวเท่าเดิมไงแต่ขาเรายาวขึ้น
ใช่มันเลยลังขึ้น
มันก็เลยล้างเลยเห็น bodysuit เล็กน้อยแต่ไม่ใช่กางเกงในนะคะทุกคนใช่แบบ
อ๋อโอเค
feel bodysuit ไม่ไม่โปไม่โปไม่โป
มันเป็นการโป๊ะ
เพราะฉะนั้นไม่โป๊ถ้า
ใช่ไม่โปไม่โปมากค่ะเป็น feel กำลังน่ารักเลยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะมีลุ้นไหมว่ามีสีองค์สีอื่นบอดี้สูทอะไรเงี้ยเปลี่ยน
อ่าอาจจะ
หุย อันนี้ลุ้นด้วยคนนะคะเพราะว่า
ลุ้นด้วย
ก็รู้สึกว่ามันน่ารักดี
เพราะว่า ใช่บางอย่างเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันมีมาแบบไม่บอกเราด้วยซ้ำ
ใช่อาจจะเป็น ใช่อาจจะเป็นสีรุ้ง
อ่า
หรือไม่อาจจะแบบชุดไทยบ้าง
อาจจะเป็นลายอาจจะเป็นลายผึ้ง
อาจจะเป็นลายผึ้ง
ลายผึ้งเป็นขาวเหลือง
ใช่ค่ะอันนี้เห็นด้วยนะคะพี่ถา หนูว่าขายดีแน่นอน
ลายผึ้ง
ค่ะจดละ
<laughs> พี่ถาจัดเลยใช่แต่ล่าสุดที่เป็นแบบว่าคอลเลกชันชุดไทยอะไรเงี้ยก็โอ้โหโซเอากันเต็มที่เลยน่ารักมากใครที่แบบชื่นชอบเอนี่ก็ ไปอุดหนุนกันได้ค่ะใช่ไปตามกันได้มีแต่ของน่ารักน่ารักแบบพวกกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยใช่ค่ะ
ไปตามกันได้
อย่างเอมี่เนอะพี่เห็นเราก็เป็นแบบไวรัลอะไร
ค่ะ
ต้อง
อุ๊ย
แรกมาตลอดเลย
อะไรบ้างคะเนี่ยจริงเหรอคะ
เออส่วนใหญ่เราจะพี่จะเห็นเราตามแบบไวรัลต๊อกต๊อกต๊อกมา
หรอ
นั่นอะไรเงี้ยเราเห็นไหม
ตอกอ๋อเมื่อกี้พี่พูดตอกตอกไม่ใช่ติงตองใช่ไหมคะ <laughs> เก็บมาหนูนึกว่าไวรัลตองติงตอง
แอปดำแอปดำมีดนตรี
ติ๊งตองอ๋อ อ๋อตอกตอกก็เลยนึกอยู่ว่าไปติงตองตอนไหน
เราเห็นเราเห็นบ้างไหมเหมือนแฟนคลับชอบจับมีมเรานะ
ชอบอะไรนะ
ไม่ค่อยเห็นค่ะไม่ค่อยเห็นส่วนใหญ่จะเห็นแต่คลิปแบบเท่ๆ
เออ
แบบว่า
ตอนหนูเห็นบ่อยเลยในทวิต
ยังไงซิยังไงซิเรา
<laughs> จริงว่า เป็นอะไรอ่ะ
เอาไปเทียบกับพับจี
อ๋อเอ้ยอ๋ออ๋อ
ตอนวิ่งอะไรเงี้ย ตลกดีน่ารัก
เออหนูไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันแบบไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
หนูไปกดไลค์ตลอดเจอพี่เอมี่หนูกดไลค์ตลอดจนตอนเนี้ยหน้า
เออ
feed หนูมีแต่หน้าพี่เอมี่
ส่งมาให้ดูบ้างนะคะเพราะว่ามันดูไม่ทันเลย
หน้า feed ไม่มีใครเลยมีแต่หน้าพี่มี่
save เก็บเป็นคอลเลกชันแล้วส่งที
ต้อง save save ชอบ
เดียว
ส่งมาได้เป็นเป็นมีมเหรอคะหนูว่าแฟนคลับก็ค่อนข้างครีเอทีฟ
แต่หล่อๆเท่ๆก็มี
ใช่แฟนคลับเขาแฟนคลับเขาแฟนคลับเขาจัดมาให้ไงซึ่งหนูก็ไม่รู้ตัวบางทีแล้วก็เป็นตัวเองดีที่สุดใช่ไหม แต่บางทีก็แอบอายนิด
ช่วงนี้แอ๊กแอ๊ก
<laughs> บางทีก็แอบบางทีก็แอบเขินนิดนึง
ไม่กล้าดูเพราะว่าเขินเองหรือเปล่า
คือก็คือก็เขินบ้างเพราะว่าบางทีเป็นตัวเองไปมันก็อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่หนูชอบนะหนูชอบให้พี่มี่เป็นตัวเองมันธรรมชาติอะ
อืม อืม ใช่ไหมล่ะ
จริงๆแล้วอ่ะก็คือทุกคลิปอ่ะอยู่ในเครื่องเราหมดแล้ว
save ไว้ค่ะ
<laughs> กดกดไลค์เหรอ
save ไว้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลยแอคไหนตัดดีๆก็กด
อ๋อ <laughs> ก็ สนับสนุนให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเอง
save ไว้
เออ ใครที่แบบ
คือชอบคือชอบเห็นแบบพี่มี่โกโก้คือแบบบางทีแบบคนก็จะถ่ายพี่แบบเท
อืม
เฮ้ยแต่เขาไม่ค่อยโป๊นะ
่
เอ้ย เป็นไงคะ
ที่ไวรัลออกมาก็เป็นสไตล์
ๆเป็น
อ
เท่ๆ
เท่ๆหรอ
เป็นแบบว่าสาย
่า
shot feel ทุกคน
อ๋อ
อ๋อสายแบบสายวีน
แต่ไม่ถึงเอาวีแต่ว่า feel shot feel เก่ง
ช็อต
อ๋อเหรอ
shot feel ยังไงอ่ะ
หนูอยากเห็นเลยอ่ะ หนูอยากเห็นเลยอ่ะ
อาจจะต้องไม่เห็น
เริ่มจากให้น้องวันนี้ส่งให้ดูก่อน
ได้ ของวันนี้ก็มีนะคะเนี่ยล่าสุด
มีแต่มีมเลยล่ะ
มีสุดหล่อไงสุดหล่อเห็นไหมคะ เห็นสุดหล่อไหมโห เดี๋ยว
ไม่ดังหนูไม่ดัง
ไปไปดูนะคะ เขาตัดคลิปแบบสุดหล่อเท่กันหมดเลย
ตัดคลิปแบบเบียวเบียว
เนี่ยเดี๋ยวพอพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะจะมาเสิร์ฟนะก็คือคลิปก็จะมาขึ้น
ใช่เดี๋ยวไปดูเลยบอนนี่เขาแบบตัดแบบสลับแบบว่า ไอเนี้ยแบบสุดหล่อแล้วก็ชุดชมพูบ้างอะไรอย่างงี้เขาจะมีคิดดีไม่ได้เลยเขาจะอยู่หน้าไทำลายหนูตลอดไป
คนต่างเสพของกันและกัน
ใช่
อ่าแต่คลิปพี่มี่ขึ้น feed หนูตลอด
<laughs> ขึ้นฟีดกันทั้งวันอะของเราอะดูแต่ตัวเอง
ดูแต่พี่มี่เลย
ค่ะ
เพลงได้ไหมเพลงได้ไหม
เพลงเพลงเพลง ฝากผลงานเพลงเหรอคะ
นอกจากเพลงที่ปล่อยไปแล้วเพลงใหม่อะไรยังไงเพราะมากอ่ะ
ยังไม่ทราบเลย
ใช่ ใช่
แล้วทำส่งสายตา เออ
ก็ยังไม่ทราบจริงๆยังไม่ทราบจริงๆไม่ลิปปิดฟันไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ยังไงยังไม่ทราบเลยว่า
จริงๆเออเราสองคนก็ชอบร้องเพลง
เออ ใช่ค่ะ
ถ้ามีถ้ามีโอกาสได้ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็
สักเออเออใช่แบบ
ก็จะดีใจ
ใช่อยาก cover เพลงต่าง
ใช่จริงๆแล้วอะหนูอะอยาก cover เพลงแบบ
ๆใช่
ใช่อยากแบบ cover เพลง
คืออยากใช่อยากเอาลูกสาวมา cover เข้ามาคอรัส
ใช่ใช่ใช
ถ้ามีโอกาสก็
่ จริงๆถ้ามีคิวถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยอยากจะไปขอพี่ถาว่าโอ๊ยขอ cover เพลงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากอยาก cover อุ๊ย
ยังยัง
ยัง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 
เพราะว่ายังยังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ลองหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่นี่เรื่องจริง <laughs> ยังจริงๆยังจริงๆยังจริงๆเพลงต่อไปก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ใครดู
ยังจริงๆไม่ได้โกหกอันนี้ไม่ได้โกหก
YouTube อันนี้อยู่ก็ request มาได้เลยอยากให้เรา cover เพลงอะไร
ใช่แต่ถ้าซิงเกิลของเราเองก็ยังไม่รู้
ใช่ ใช่ถ้าถ้า
อาจจะยัง
ใช่ตอนนี้ก็คือแบบ feel แบบเดินสายเอาอีเวนต์ฝึกร้องเพลงไปก่อนเป็นร้องเพลงตัวเองเพลงเดิมๆไปก่อน
ใช่ก็ ฟังมากกว่าที่รักให้ครบสัก ยี่สิบล้านก่อน
สามร้อยอีเวนต์หนูหนูไปได้หมดทุก
ร้องอยู่เพลงนี้เพลงเดียว
ทุกทุกประเทศใช่ถ้าทุกคนอยากฟัง ได้เลยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ